ชุมชนริมคลองบางมดของเราเนี่ยแหละครับเราอยู่แบบชีวิตแบบพอเพียงละอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ การเดินทางไปมาหาสู่ก็อยากใช้คลองบางมดเป็นเส้นหลักในการเดินทางไปมาหาสู่กัน เรามีส้มเขียวหวานบางมดที่เป็นที่รู้จักทั่วประเทศนะครับเพราะรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเรายังมีศาสนสถานที่สำคัญในคลองบางมดนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าวัดมัสยิดซึ่งเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของชาวชุมชนคลองบางมด
โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีของเราได้มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นศึกษา มหัศจรรย์มุมมองคลองบางมด โดยมีการเน้นให้นักเรียนศึกษาทางด้านประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของชุมชนคลองบางมด ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีของเรา โดยเน้นเรื่องของกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ได้เข้าไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน ซึ่งนับได้ว่าเป็นชุมชนที่มีลักษณะของสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีความหลากหลายในมิติต่างๆ เหมาะสมสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ การจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นศึกษา มหัศจรรย์มุมมองคลองบางมด ในครั้งนี้นะครับ ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาโดยประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารโรงเรียน ศึกษานิเทศ คณะคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชาวบ้านในชุมชนคลองบางมด โดยมีการปรับปรุงให้แล้วเสร็จและมีมติจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี เห็นชอบเปิดเป็นรายวิชา และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ให้คุณครูเนี่ยนะคะแต่ละกลุ่มสาระแต่ละระดับชั้นเนี่ยจะบูรณาการเรื่องอะไรดีนะคะก็ได้ตกผลึกมาที่มหัศจรรย์มุมมองคลองบางมดขึ้นมานะก็ดำเนินการตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ
โดยบูรณาการกับ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวครับเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชุมชนเป็นฐานเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน และการใช้การจัดการเรียนรู้โดยใช้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะใช้ระยะเวลาอยู่กับตนเอง ครอบครัวมีลักษณะเป็นครอบครัวเดี่ยว การมีปฏิสัมพันธ์กับชุมชนเป็นเรื่องที่ยาก และเป็นเรื่องที่น้อยมากที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ก็จะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้าน มีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน เพื่อให้นักเรียนได้รู้ถึงว่าในชุมชนของเรามีทรัพยากรอะไร และเมื่อนักเรียนเติบโตไป นักเรียนจะได้รู้ว่าจะนำทรัพยากรนี้มาจัดสรรเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตนเอง เป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับนักเรียนในอนาคตได้
วันนี้ที่ได้มากิจกรรมลงพื้นที่ศึกษาชุมชนคลองบางมดครับได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆหลายอย่างเลย
ดีใจมากเลยครับที่ว่าได้มาศึกษานอกโรงเรียนนะครับที่แบบมันเป็นสถานที่ที่ในโรงเรียนไม่มีครับ
มีใครที่มั่นใจว่าทุกวันเราไปตลาดเราได้รับผักที่ปลอดภัยไร้สารเคมีบ้างคะยกมือให้ดูหน่อย ไม่มีใครยกมือเลยเหรอ แสดงว่าในชีวิตของเราความเป็นจริงเราไม่สามารถเข้าถึงอาหารปลอดภัยได้ใช่ไหมคะ
ได้เรียนรู้ถึงวิถีในชุมชน ได้เรียนรู้วัฒนธรรมในชุมชนที่แบบเราไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน
ฟาร์มอะไรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลย
ชุมชนที่เรามาศึกษานะครับก็มีผักหลายอย่างที่เราได้กินกันอย่างเช่นต้นเมเปิ้ลที่เราได้กินนะครับก็มองเผินๆนะครับอาจจะไม่มีอาจจะเป็นรสชาติพื้นๆนะครับแต่พอเรากินเข้าไปก็ถึงรู้นะครับว่ามันเปรี้ยวครับ
ได้ไปทำผ้ามัดย้อมได้ไปดู ศาสนสถานต่างๆไปดูวิถีชีวิตการอยู่ติดกับคลองโดยไม่ต้องพึ่งถนนได้ไปอยู่คุยกับคนในชุมชน
ไปดูสวนส้มของบางมด ซึ่งต้องอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีแล้ว
ผมก็รู้สึกว่ามันสำคัญมากเลยนะครับที่จริงคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับควรอนุรักษ์ไว้ด้วยครับ
จริงๆแล้วส้มพันธุ์เขียวหวานในประเทศไทยมีอยู่พันธุ์เดียว ที่เอามาปลูกบางมด เขาก็เลยเรียกกันว่าส้มบางมด
อันนี้ต้องใช้น้ำเยอะไหมครับในการปลูก
ก็ธรรมดาส้มมันไม่ส้มมันชอบไปเปียกแห้งๆ
ได้รู้ที่การปลูกที่มันละเอียดมากขึ้นได้รู้การร่วมมือของคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยโรงเรียนท้องถิ่นหลายๆโรงเรียนชาวบ้านชาวสวนอะไรที่มาร่วมมือกันทำสวนส้มเพื่ออนุรักษ์ส้มท้องถิ่นไม่ให้มันหายไป
อยากที่จะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ได้มีการพัฒนาแล้วก็อนุรักษ์สิ่งตรงนี้ไว้ให้พวกเรารุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ได้พัฒนาพวกนี้ต่อนะคะ พวกเราได้อะไรจากกิจกรรมนี้ไปเยอะมากๆเลยค่ะถ้าทุกคนได้ลองศึกษาดูจริงๆทุกคนจะรู้ว่า ทุกคนจะได้รับอะไรกลับไปมากมายแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึงเหมือนพวกหนูค่ะ
จากการที่เราจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นักเรียนมีความสุขในกิจกรรมการเรียนการสอน เนื่องด้วยจากว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นเป็นไปในรูปแบบ Active Learning นักเรียนจะต้องลงภาคสนามสำรวจชุมชน ลงไปสัมผัสบรรยากาศของชุมชน ลงไปพบปะพูดคุยและทำกิจกรรมกับชุมชน
ถือว่าคลองบางมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าอนุรักษ์แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับลูกๆของเราได้เป็นอย่างดีเขาจะได้นำความรู้เขาจะได้ไปบอกต่อว่าในชุมชนของเขาที่โรงเรียนเขาอยู่เนี่ยนะมีอะไรบ้างเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ควรศึกษานะเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้นะคะให้คงอยู่ต่อไป
ในการศึกษาหลักสูตรมหัศจรรย์มุมมองคลองบางมดในครั้งนี้เราคาดหวังว่านักเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยได้ศึกษาความเป็นอยู่วัฒนธรรมรวมทั้งพหุวัฒนธรรมต่างๆที่สามารถส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ชีวิตประจำวันและก็ไม่ได้มองเห็นถึงคุณค่าความเป็นวัฒนธรรมของชุมชนคลองบางมด
ทางโรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนได้มาร่วมทำงานกับชุมชนคลองบางมด ซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงเรียนให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เข้าถึงชุมชน ได้รู้จักชุมชนในแถวนี้ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่โบราณ และมีเลิกสวนเยอะแยะมากเลย แต่ว่าเวลานี้จะถูกลืม
รู้สึกประทับใจมากเลย ที่โรงเรียนให้ความสำคัญพื้นที่ในชุมชนนะครับ แล้วให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเอกลักษณ์เก่าๆนะครับ อยากจะให้โรงเรียนกับบ้านเนี่ยได้มีส่วนสัมพันธ์กันช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนก็สนับสนุนให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น
ดีใจมากที่ได้บรรจุวิชาคลองบางมดให้เป็นหลักสูตรหนึ่งนะคะที่ให้เด็กๆได้ได้เรียนรู้เรื่องราวใกล้ตัวนะคะ ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างการเรียนรู้ที่สนุกและมีความสุขค่ะ
คืออยากให้เด็กสนใจและจะไปช่วยกันอนุรักษ์สวนส้มบางมดไว้
ต้องขอบคุณโครงการดีๆนะคะ จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะคะ ที่ให้โอกาสน้องๆ ได้มาเรียนรู้วิถีชุมชนของคนที่นี่นะคะ ได้มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็เรียนรู้ภูมิปัญญาของคนริมคลองบางมดกันค่ะ ภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่าอะค่ะ ก็มีประโยชน์ในอนาคตได้
ขอบคุณครับ
ค่ะ